สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 27 นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2565 นะคะทุกคน วันนี้มาพบกันแนวทางดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ ของแอดนะคะ ดาวโจนส์นะคะ วันนี้จะเป็นมัดรวมนะคะ เผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจเนาะ มัดรวม บางคนก็ทำไมจะบอกว่าทำไมไม่แยกนะคะ ผลการคำนวณของ2ดาวโจนส์จะลงตัวเลขเดียวกัน แอดก็เลยเอามารวมกันนะคะ เพราะว่าผลการคำนวณเขาจะลงตัวเลขเดียวกัน แล้วก็ตารางเดียวกันนะคะ แอดถึง เอามามัดรวมของ ดาวโจนส์รอบ VIP และดาวโจนส์รอบปกตินะคะ รอบปกติก็ ออกวันพรุ่งนี้นะคะ ประมาณ ตีสาม 6 นาทีนะคะ เป็น ของวันพรุ่งนี้เนาะ แอดเลยลงเป็นวันที่ 28 นะคะมาดูผลของดาวโจนส์รอบเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์รอบ VIP เข้า 0110 บนนะคะ แล้วก็รอบปกติเข้า 11 นะคะทุกคน โอเค เรามาดูของวันนี้นะคะ 2 ดาวโจนส์รวมกันนะ ตัวเด่นก็จะได้ 2 4 7 1 6 2 แต่ปกติแล้วแอดก็เอา 2 ดาวโจนส์มารวมกันนะคะแต่ละตารางเนาะ เพราะว่าเขาจะออกคล้ายๆกัน บางครั้งก็ออกตัวเดียวกันเลยนะคะ วิ่งรูด1กับ7นะคะทุกคน ทุกคนอย่างงอย่าสับสนนะคะ เพราะว่าหลายคลิปที่แอดเอาแนวทางมัดรวมมาลงกันทุกคนจะบอกว่าเล่นยากนะคะ ไม่เล่นยากนะคะ ทุกคนเล่นตามที่แอดให้ไปเลยนะคะ ตัววางตัวเจาะตัวเดียวกันเลยนะคะ ตัวเจาะนะคะ 1441 นะคะ 1661 7227 6446 6776แล้วก็จะมี ตัวไหนอีก 4774 6226 ก็จะมี 2442 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลทุกคน เมื่อวาน เบิ้ลมาดีมาก 22 นะคะ เบิ้ล22 11 มาแล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะ 66 หรือจะเอา 11 มาใส่รอบ VIP ก็ได้นะคะ 11 อาจจะมีนะคะ เมื่อวานแอดไม่ได้ลงดาว ลาวพัฒนาให้นะคะ เพราะว่า ดาวลาวพัฒนา แนวทางเริ่มจะหลุดแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าแอดก็ไม่อยากทำให้ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันจะหลุด บางคนก็บอกว่า เข้าไม่เข้าก็ลงให้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ตามอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าทุกคนตามก็เสียตังค์นะคะ เจาะตัวเจาะนะคะ 1441 1661 7227 แล้วก็ 6446 นะคะ แอดเน้นฟัน1นะคะ ทุกคนฟัน1ตัวนี้นะคะ ฟัน1 เน้นวิ่งรูดนะคะทุกคนเน้นวิ่งรูดเด้อ ตัวเจาะไม่เข้าแต่ว่าตัว ฟันตัววิ่งรูดนี่จะเข้าบ่อยนะคะ โอเคค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะวันนี้ถูกหวยรวยทรัพย์กันแต่ หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกนะคะแอดไม่มีเวลา บางครั้งแอดไม่มีเวลาทำคลิปให้แอดก็กราบขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวแอดทำร้านกาแฟร้านค้าขายของแอดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวแอดจะมาแนะแนวทางให้นะคะส่วนลาวพัฒนาแอดขอดูแนวทางใหม่นะคะเพราะว่าเขาหลุดบ่อยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะเฮงๆรวยกันทุกคนนะคะ